แมนยูชนะนิวคาสเซิลแบบไม่เสียประตูอีกต่างหาก เอาเอากับเขาสิ ในวันที่ทีมพร้อมๆเล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันที่เขาเหลือ สิบ คน แพ้เขาคาบ้าน ในวันที่เวสต์แฮมเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านมาและฟอร์มไม่ได้ดี ทำได้แค่เสมอ ในวันที่เจอบอร์นมัธที่ไม่ชนะใครมา หก นัดติด ก็ทำได้แค่เสมอ แต่นัดนี้เจอนิวคาสเซิลในบ้านที่สถิติช่วงหลังก็เป็นรองเขาอยู่แล้ว และทีมแม่งโคตรพิการเลยกลางก็ไม่มี หลังก็เจ็บหลายคน ดันชนะได้และที่สำคัญคือไม่เสียประตูอีกต่างหาก นี่แหละครับฟุตบอลในวันที่ควรจะชนะก็ไม่ชนะ ในวันที่ไม่ใช่ว่าไม่ควรชนะนะ ในวันที่ไม่นึกว่าจะชนะ คือเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าจะมีสักทีมหนึ่งที่จะเก็บได้หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยน่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับ เพราะแมนยูตอนนี้เนี่ยนอกจากทีมไม่พร้อมเนี่ยคือเกมรับรั่วมาก แต่มันดันกลายเป็นว่าแมนยูแม่งเก็บคลีนชีทได้เฉยเลย คือเมื่อคืนนี้เอาจริงๆนะครับมันก็เป็นบอลสองครึ่งนะ ครึ่งแรกแมนยูยังทำได้ดีอยู่นะครับ คือครองบอลได้สร้างโอกาสได้มีการเข้าทำที่มันหลากหลายและแบบทำประตูได้ด้วยอะนะครับ และแพทริกดอกูก็ยิงสวยอีกต่างหาก แต่ครึ่งหลังเนี่ยคือโดยธรรมชาติเราเข้าใจได้นะครับ ด้วยสภาพทีมแบบนี้ด้วยความที่นำอยู่เนี่ยเราก็ต้องรับตามเชิงแหละ แต่ว่ามันรับเยอะไปอะคือถ้าเมื่อคืนนี้แบบนิวคาสเซิลเองเอาจริงๆนะครับสร้างโอกาสได้เยอะมาก แต่ก็แบบไม่ได้เด็ดขาดพอนะ ในขณะที่แมนยูเนี่ยทั้งเกมสร้างโอกาสได้ เก้า ครั้ง ซึ่ง เก้า ครั้งเนี่ยเป็นโอกาสที่น้อยที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วนะ เพราะปกติแมนยูเล่นในบ้านเนี่ยตลอดทุกนัดที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้จะยิงได้ สิบ เกินเกิน สิบ ครั้งทุกทุกนัดนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ยิงได้ เก้า ครั้ง แต่ก็นะไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ก็ชนะและมีแต้มเท่าลิเวอร์พูลกับเชลซีแล้ว ซึ่งก็คาดว่าทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีก็คงไม่พลาดแต้มไม่หนึ่งก็สามแต้มได้อยู่แล้วแหละนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็ผ่านไปอีกหนึ่งนัดด้วยชัยชนะและการชนะนิวคาสเซิลเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งคืออย่างน้อยๆเนี่ยนิวคาสเซิลเขาเป็นคู่แข่งในการแย่งพื้นที่ยุโรปโดยตรงนะครับ ตอนนี้ในการที่แมนยูชนะก็ทำให้ฉีดนิวคาสเซิลไปได้อีกสามแต้มนะครับ มียี่สิบเก้าแต้มนิวคาสเซิลมีแค่ยี่สิบสามแต้มก็เท่ากับว่านำนิวคาสเซิลไปเป็นหกแต้มตัดคู่แข่งเหมือนไม่ใช่ว่าตัดคู่แข่งหรอก มันทำให้ลดช่องว่างเอ้ยเพิ่มช่องว่างระหว่างคู่แข่งได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยินดีกับแฟนแมนยูด้วย ผมก็แฮปปี้นะ วันที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะก็ชนะได้ นี่แหละฟุตบอล